สมัยก่อนนะวัคซีนเขาฉีดกันตอนเด็กๆเนาะ เราอาจจะไม่รู้ว่ามีวัคซีนสำหรับผู้สูงวัย แล้วแนะนำให้ผู้สูงวัยต้องไปฉีดด้วย
ต้องขอบคุณพี่ต้อยเลยนะ
ต้องขอบคุณคุณศศิธรฉลาดรวยดี ที่แนะนำนะคะ มีวัคซีนสำหรับผู้สูงวัยที่จะต้องฉีดใครที่รู้ตัวว่าตัวเอง สูงวัยแล้ว เอาเกิน50แล้วกัน
เขาบอกว่า50ขึ้นไป
50ขึ้นไป หรือคนที่มีพ่อแม่ ก็แนะนำว่าจะต้องพาพ่อแม่ไปฉีดวัคซีน เมื่อก่อนพ่อแม่พาเราเป็นเด็กไปฉีดวัคซีนใช่ไหมแต่ตอนนี้ เราต้องพาพ่อแม่หรือพาตัวเราไปฉีดวัคซีน มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ ทำไมถึงต้องให้ผู้สูงวัยไปฉีดวัคซีน รู้ไหม
เพิ่มภูมิคุ้มกัน
รู้ไหม เพราะว่าพออายุมากแล้วภูมิคุ้มกันของเราลดลง จึงจำเป็นที่จะต้องฉีด วัคซีน มีวัคซีนอยู่4ชนิดที่แนะนำว่าผู้สูงวัยจะต้องไปฉีด 1. วัคซีนไข้หวัดใหญ่ นะคะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ 2. วัคซีนป้องกันงูสวัด
อืม
แล้วงูสวัดเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นยังไงนะคะ 3. วัคซีนป้องกันบาดทะยักและคอตีบ 4. วัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อนิวโมคอคัสคือโรคที่เกี่ยวกับ ที่บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดติดเชื้อในปอดเนี่ยค่ะคือเชื้อโรคตัวนี้เพราะนั้นเขาก็เลยแนะนำให้ผู้สูงวัยเพราะผู้สูงวัยเนี่ยภูมิคุ้มกันมักจะ ต่ำลงตามอายุ ถ้าไม่ฉีดแล้วโอกาสที่จะติดเชื้อพวกเหล่านี้มีเยอะ โดยเฉพาะ เชื้องูสวัดเชื้องูสวัดเนี่ยมันเป็นเชื้อแบบเดียวกับเชื้ออีสุกอีใสอ่ะพูดง่ายคล้ายๆเหมือนกับเชื้ออีสุกอีใสแต่ความเข้มข้นของมันเนี่ย มากกว่าอีสุกอีใสถึง14เท่าถ้าเรามีเชื้ออีสุกอีใสคือคนที่เคยเป็นอีสุกอีใสถ้าคนรุ่นเราอ่ะมักจะเป็นกันทุกคนใครไม่เป็นนี่เชยนะ ถ้าเราเคยเป็นอีสุกอีใสเชื้อเนี่ยจะหลบซ่อนอยู่
จ้ะ
พอภูมิคุ้มกันเราลดลงปุ๊บ เชื้อตัวนี้จะปะทุออกมา ไอจากเชื้ออีสุกอีใสมันจะร้ายแรงก็จะเป็นเชื้องูสวัดและเป็นเชื้อตอนนี้เป็นงูสวัดชนิดใหม่ด้วย มันจะเกิดตามแนว
เส้นประสาทใช่
เส้นประสา ทนะคะแล้วมันจะมีอาการปวดไปถึงกระดูก แนะนำว่าคนที่เคยเป็นอีสุกอีใสทุกท่านมีโอกาสเป็นงูสวัด มีโอกาสเลยถ้าเมื่อไหร่ภูมิคุ้มกันตก มีเชื้อมะเร็งเป็นเชื้อมะเร็งหรือว่าไปพอไปฉายแสงแล้วโอกาสที่จะเป็นงูสวัดเยอะมาก เพราะเรามีเชื้ออีสุกอีใส เราเคยเป็นอีสุกอีใสเรามีเชื้อพวกนี้ถึงแม้จะเราบอกว่าเราหายแล้วแต่มันจะหลบอยู่ข้างในพอภูมิคุ้มกันเราลดลง มันก็จะปะทุขึ้นมานะเพราะฉะนั้นใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ ถือว่าเป็นผู้สูงวัยแล้วนะแนะนำว่าให้พาไปฉีดวัคซีน